สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ Money Today ทันโลกการเงินค่ะ ทักทายกันนะคะคือวันศุกร์4ทุ่มค่ะ วันนี้ 5 เมษายน 2567 กับเราสองคนเช่นเคยเลยนะคะ คุณแพนณทิประดา และดิฉันแนสที่คำพรค่ะ
สัปดาห์นี้นะคะมีประเด็นเรื่องของการจับตาปัญหาภูมิรัฐศาสตร์หลายประเทศเลยทีเดียวนะคะหนึ่งในนั้นที่มีความรุนแรงมากที่สุดเห็นทีจะเป็นทางด้านของอิสราเอลที่มีการโจมตีสถานกงสุลของอิหร่านในซีเรียนะคะประเด็นดังกล่าวเนี่ยทำให้มีการยกระดับความปลอดภัยสถานทูตของอิสราเอลไปทั่วโลกและหนึ่งในประเด็นนั้นทางด้านของสหรัฐอเมริกาก็อยู่เบื้องหลังด้วยดังนั้นจึงเป็นที่มาของการจับตาการเลือกตั้งในปลายปีนี้ของสหรัฐอเมริกาละค่ะว่าสุดท้ายแล้วใครจะมาเป็นผู้นำด้านประธานาธิบดีของสหรัฐนะคะในช่วงโค้งสุดท้ายแบบนี้แต่ละท่านก็พยายามที่จะหาแนวทางนำเสนอความคิดและก็ชูจุดสำเร็จของตนเองอย่างทางด้านของประธานาธิบดีโจไบเดนระบุบอกว่าณปัจจุบันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดของเศรษฐกิจสหรัฐละค่ะโดยทางด้านของคุณโจไบเดนเองนะคะได้กล่าวในรายการ Today ของสถานีข่าว NBC ระบุบอกว่าเศรษฐกิจสหรัฐนั้นมีความแข็งแกร่งอเมริกาเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจที่ดีที่สุดในโลกหวังเรียกคะแนนเสียงจากชาวอเมริกันก่อนการเลือกตั้งในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ในขณะที่นายโดนัลด์ทรัมป์อดีตประธานาธิบดีสหรัฐนั้นโจมตีผลงานการบริหารประเทศของประธานาธิบดีไบเดนค่ะระบุบอกว่าสหรัฐนั้นเป็นเหมือนที่ทิ้งขยะทางการค้าเราเป็นชาติที่เศรษฐกิจทรุดตัวกลายเป็นที่ทิ้งเศษซากปรักหักพังโดยห่วงโซ่อุปทานถูกทำลายห้างร้านต่างๆไม่มีสินค้าในสต็อกและการส่งสินค้าก็ไม่เกิดขึ้นนะคะโดยถ้าหากพิจารณาจากตัวเลขเศรษฐกิจแล้วจะสะท้อนให้เห็นว่าจริงๆแล้วประธานาธิบดีโจไบเดนเป็นฝ่ายที่กล่าวถูกต้องค่ะโดยเศรษฐกิจสหรัฐนั้นมีการขยายตัวได้ 2.5% ในปี 2566 สูงกว่าประเทศอื่นๆในกลุ่มพัฒนาแล้วซึ่งทางด้านของกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF คาดการณ์ว่าสหรัฐนั้นจะยังคงเป็นผู้นำเศรษฐกิจโลกในปีนี้แม้การขยายตัวจะลดลงสู่ระดับ 2.1% ก็ตาม ทางด้านของคุณมาร์คแซนดี้หัวหน้านักวิเคราะห์จาก Moody's นะคะกล่าวว่าสหรัฐเป็นผู้นำเศรษฐกิจโลกโดยเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลกค่ะเศรษฐกิจเป็นภาพที่สมบูรณ์โดยไม่มีข้อโต้แย้งในเรื่องนี้ปัจจัยพื้นฐานทางเศรษฐกิจของสหรัฐนั้นแข็งแกร่งถึงแม้ว่าอัตราดอกเบี้ยปรับตัวสูงขึ้นแต่ตลาดแรงงานยังคงแข็งแกร่งในขณะที่ตลาดหุ้นทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาราคาอสังหาริมทรัพย์นะคะมองผ่านราคาบ้านก็ดีขึ้นแม้เงินเฟ้อจะดีดตัวและก็มองว่าเงินเฟ้อน่าจะชะลอตัวลงได้ในปลายปีนี้ค่ะ
จับตาดูกันนะคะสำหรับการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐจะมีขึ้นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้แล้วนะคะก็คือเดือนพฤศจิกายนดูว่า ไบเดนหรือว่าผู้นำคนเก่าอย่างทรัมป์จะขึ้นมากันแน่ ซึ่งณเวลานี้ค่ะการทำงานของประธานาธิบดีคนปัจจุบันอย่างโจไบเดนเอง ทุกความเคลื่อนไหวย่อมส่งผลต่อคะแนนเสียงด้วยนะคะรวมถึงความสัมพันธ์ระหว่างจีนและสหรัฐค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเราเองอาจจะรู้กันดีอยู่แล้วนะคะว่ามีการแข่งขันกันค่อนข้างจะรุนแรง โดยเฉพาะเรื่องสงครามการค้าในกลุ่มของเทคโนโลยี แต่ว่าอีกมุมนึงค่ะก็ต้องมีการรักษาความสัมพันธ์ที่ดีไว้ด้วยนะคะ และการเยือนจีนอย่างเป็นทางการล่าสุดนะคะของนางเจเน็ตเยลเลนเองก็ถือเป็นที่จับตาเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ และล่าสุดก็มีการเรียกร้องค่ะบอกว่าขอให้เร่งแก้ปัญหาการผลิตมากเกินไปค่ะ โดยทางนางเจเน็ตเยลเลนรัฐมนตรีคลังสหรัฐนะคะได้เริ่มต้นการประชุมกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของจีนเป็นวันแรกค่ะ มีการพูดคุยนะคะเรื่องข้อกังวลเกี่ยวกับการผลิตในภาคอุตสาหกรรมที่มากเกินไป และการส่งเสริมให้เกิดการปฏิรูปที่มุ่งเน้นตลาดเป็นสำคัญค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะทางสำนักข่าว CNBC ก็รายงานค่ะบอกว่านางเยลเลนนั้นเดินทางถึงนครกวางโจวในช่วงสายวันพฤหัสค่ะ แล้วก็มีกำหนดการที่จะเดินทางเยือนปักกิ่งต่อในวันเสาร์แล้วก็พำนักอยู่ที่นั่นจนถึงวันอังคารนะคะ ซึ่งการเดินทางเยือนในครั้งนี้ค่ะ นับแล้วเป็นการเยือนจีนครั้งที่2นะคะของนางเยลเลนในฐานะรัฐมนตรีคลัง ซึ่งวันนี้ค่ะเป็นการประชุมร่วมกับนายหวังเหวยจงผู้ว่าการมณฑลกวางตุ้ง ก่อนที่จะพบปะกับนายเหอลี่เฟิง รองนายกรัฐมนตรีของจีนในวันนี้นะคะ โดยนางเยลเลนค่ะได้กล่าวกับนายหวังบอกว่าในการพูดคุยกับคู่เจรจา ตัวเธอเน้นย้ำนะคะว่าความร่วมมือทางเศรษฐกิจที่ดีนั้น จะสามารถสร้างประโยชน์อย่างมากให้กับเศรษฐกิจของเราทั้งสองประเทศ หมายถึงจีนแล้วก็สหรัฐนะคะ แล้วก็พร้อมเน้นย้ำค่ะ การสร้างความสัมพันธ์อันดีทางเศรษฐกิจจำเป็นต้องมีพื้นที่สำหรับการแข่งขันที่เท่าเทียมกัน สื่อสารกันอย่างตรงไปตรงมา รวมถึงปัญหาการผลิตในภาคอุตสาหกรรมที่มากเกินไปของจีน ซึ่งสหรัฐและชาติอื่นๆนั้นต่างก็มองว่าอาจจะเป็นเหตุนะคะทำให้โลกนั้นเสียสมดุลได้ พร้อมกันนี้ค่ะ ตัวนางเยลเลนนั้นยังไปพบปะกับตัวแทนธุรกิจจากสหรัฐ ยุโรปและญี่ปุ่นด้วยนะคะ ซึ่งนางเยลเลนนั้นได้กล่าวที่งานของหอการค้าอเมริกันในจีน ณ เมืองกวางโจวค่ะบอกว่าเราหรือว่าเธอแล้วก็อเมริกานะคะเล็งเห็นในความเสี่ยงที่กำลังเกิดขึ้น การผลิตในภาคอุตสาหกรรมที่มากเกินไป เป็นภัยคุกคามต่อบริษัทและอุตสาหกรรมของจีนเอง และอาจส่งผลกระทบต่อผลิตภาพและการเติบโตของจีน มองการจัดการปัญหาดังกล่าวเป็นประโยชน์ต่อจีนด้วยเช่นกันค่ะ
นะปัจจุบันหลายประเทศกังวลใจนะคะเกี่ยวกับเรื่องของความสามารถในการผลิตสินค้าที่ดูแลเรื่องของพลังงานของจีนนะคะซึ่งถือว่ามีทั้งต้นทุนที่ถูกและมีปริมาณที่ค่อนข้างเยอะจนอาจจะกลายเป็นขยะที่ล้นโลกได้ในอนาคตนะคะก็เลยมีการหารือว่าควรที่จะต้องมีการจัดการเรื่องของการผลิตให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นละค่ะไปดูกันต่อนะคะเรื่องราวของธนาคารกลางญี่ปุ่นกันบ้างดีกว่า
ค่ะ
เราจะเห็นได้ว่าวันนี้เนี่ยมีความเคลื่อนไหวนะคะด้านอัตราแลกเปลี่ยนที่ค่อนข้างผันผวนเลยทีเดียวละค่ะเนื่องจากทางด้านของผู้ว่าการธนาคารกลางญี่ปุ่นนั้นได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อนะคะ ระบุบอกว่าครึ่งปีหลังธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือ BOJ นั้นมีโอกาสขยับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณคาซุโอะ อุเอดะผู้ว่าการธนาคารกลางญี่ปุ่นได้ให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์อาซาฮีชิมบุนในวันนี้ระบุว่าในครึ่งปีหลังของปีนี้มีโอกาสที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนื่องจากคาดการณ์ว่าเงินเฟ้อของญี่ปุ่นนั้นจะอยู่ในทิศทางที่แข็งแกร่งถือเป็นการให้สัมภาษณ์สื่อเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่มีการประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยเมื่อวันที่ 19 มีนาคมที่ผ่านมาซึ่งถือได้ว่าเป็นการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกในรอบ 17 ปีนับตั้งแต่ปี 2550 นะคะโดยทางด้านของคุณอุเอดะกล่าวว่าแนวโน้มที่จะบรรลุเป้าหมายเงินเฟ้ออย่างยั่งยืนน่าจะเกิดขึ้นในช่วงฤดูร้อนไปจนถึงฤดูใบไม้ผลิปีนี้ก็คืออยู่ในช่วงสักประมาณไตรมาสที่ 3 เกี่ยวเนื่องไปถึงไตรมาสที่ 4 โดย BOJ ตัดสินใจจะยุติการใช้นโยบายผ่อนคลายทางการเงินแบบเป็นพิเศษในการประชุมครั้งล่าสุดจึงมั่นใจได้ว่า BOJ เนี่ยมองว่าเป้าหมายในการบรรลุเงินเฟ้อที่ระดับ 2% นั้นน่าจะมีความยั่งยืนการส่งสัญญาณดังกล่าวส่งผลทำให้ค่าเงินเยนนั้นขยับแข็งค่าขึ้นทันทีค่ะและอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลญี่ปุ่นอายุ 2 ปีก็พุ่งขึ้นแตะระดับสูงสุดในรอบกว่า 10 ปีที่ผ่านมาส่วนทางด้านของสำนักข่าวรอยเตอร์ก็มีการรายงานนะคะข้อมูลที่น่าจะสนับสนุนทิศทางอัตราเงินเฟ้อของญี่ปุ่นนั่นก็คือการเตรียมปรับขึ้นค่าจ้างครั้งใหญ่สุดในรอบ 33 ปีค่ะล่าสุดนะคะสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าสมาพันธ์สหภาพการค้าของญี่ปุ่นหรือว่าเรนโกระบุบอกว่าบริษัทกลุ่มหนึ่งในญี่ปุ่นเห็นพ้องที่จะปรับขึ้นค่าจ้างในปีนี้ที่ระดับ 5.24% เป็นการปรับเพิ่มขึ้นถือเป็นการประกาศครั้งที่ 3 ถึงแม้ว่าจะเป็นอัตราที่ลดทอนลงมาจากการสำรวจในครั้งแรกๆนะคะเนื่องจากว่าอาจจะมีบริษัทเล็กๆบางแห่งที่อาจจะปรับขึ้นอัตราค่าจ้างได้ไม่เท่ากับบริษัทใหญ่ๆนั่นเองค่ะ
กลับมาดูเรื่องของบ้านเรากันบ้างค่ะ ประเทศไทยเองก็มีการจับตานะคะว่าคณะกรรมการนโยบายการเงินนั้น จะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของดอกเบี้ยหรือไม่ ซึ่งเอกชนแล้วก็หลายฝ่ายเองคาดหวังนะคะว่าจะมีการลดดอกเบี้ยลงไป แต่ข้อมูลน่าสนใจหนึ่งเรื่องที่ต้องจับตากันค่ะคือเรื่องของเงินเฟ้อนั่นเองมาแล้วนะคะสำหรับเงินเฟ้อของไทยเดือนมีนาคม ปรากฏว่ายังคงหดตัวค่ะแล้วก็เป็นการหดตัวติดต่อกัน 6 เดือนติดๆแล้วนะคะทำให้กระทรวงพาณิชย์เองก็มีการปรับคาดการเงินเฟ้อของปีนี้ค่ะอยู่ที่ 0-1% สำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าหรือว่าสนค.กระทรวงพาณิชย์นะคะเปิดเผยค่ะบอกว่าดัชนีราคาผู้บริโภคทั่วไปหรือว่า CPI เดือนมีนาคมที่ผ่านมานะคะอยู่ที่ 107.25 ส่งผลให้อัตราเงินเฟ้อทั่วไปนะคะลดลงไปลบ 0.47% เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน ใกล้เคียงกับตลาดคาดการณ์นะคะที่ลบ 0.4% โดยยังคงลดลงอย่างต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 6 แล้วค่ะขณะที่ดัชนีราคาผู้บริโภคพื้นฐานหรือว่า Core CPI ซึ่งไม่รวมสินค้าหมวดพลังงานและอาหารสดเดือนมีนาคมนั้นอยู่ที่ 104.61 ส่งผลให้เงินเฟ้อพื้นฐานเพิ่มขึ้นมา 0.37% ค่ะ เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน ซึ่งอัตราเงินเฟ้อพื้นฐานไตรมาสแรกของปีนี้เฉลี่ยเพิ่มขึ้นมา 0.44% ทางด้านของคุณพูนพงษ์ นายนาภากร ผู้อำนวยการสนคนะคะได้กล่าวถึงแนวโน้มเงินเฟ้อไตรมาสที่ 2 ของปีนี้ค่ะ คาดการว่าจะปรับตัวสูงขึ้นนะคะจากไตรมาสแรก เนื่องจากราคาน้ำมันตลาดโลกปรับตัวสูงขึ้น เงินบาทก็มีแนวโน้มอ่อนค่า ฐานค่าไฟฟ้าต่ำในปีก่อน การท่องเที่ยวปรับตัวดีขึ้นต่อเนื่อง จึงทำให้ราคาสินค้าในหมวดที่เกี่ยวข้องนั้นปรับตัวสูงขึ้นค่ะ คาดว่าอัตราเงินเฟ้อไตรมาสที่ 2 แล้วก็ไตรมาสที่ 3 ของปีนี้จะอยู่ที่ 0.5 ถึง 0.6% พร้อมกันนี้นะคะมีการปรับคาดการณ์อัตราเงินเฟ้อในปีนี้หรือว่า 2567 ปรับใหม่ค่ะมาอยู่ที่ 0.0 ถึง 1% หรือว่าค่ากลางนะคะอยู่ที่ 0.5% จากเดิมคือลบ 0.3 ถึง 1.7% ค่ากลางที่ 0.7% ค่ะ ขณะเดียวกันนะคะทางด้านของสำนักข่าวบลูมเบิร์กค่ะรายงานบอกว่า S&P Global Ratings และ Fitch Ratings นะคะได้แสดงความเห็นว่าความพยายามของรัฐบาลไทยที่จะทำให้สถานการณ์คลังเข้าสู่ภาวะสมดุลนั้นอาจเผชิญกับอุปสรรคหลังจากที่คณะรัฐมนตรีของไทยมีมติเห็นชอบแผนการคลังระยะปานกลางโดยมีการปรับงบขาดดุลปีงบประมาณ 2568 เพิ่มขึ้นเป็น 4.42% ของตัวเลขผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศหรือว่า GDP จากระดับ 3.56% ของตัวเลข GDP โดยประเมินว่าแม้จะช่วยกระตุ้นการเติบโตทางเศรษฐกิจแต่ก็จะทำให้รัฐบาลนั้นมีหนี้สินเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
เป็นแนวโน้มเศรษฐกิจในประเทศที่นำมาฝากกันนะคะ ซึ่งอัตราเงินเฟ้อที่ชะลอตัวแบบนี้อาจจะส่งผลต่อการตัดสินใจของธนาคารแห่งประเทศไทยในวันพุธสัปดาห์หน้าด้วยล่ะค่ะ นี่ก็เป็นข่าวสารที่นำมาฝากกันในเบรกแรก เดี๋ยวเราไปติดตามนะคะ อันดับมหาเศรษฐีโลกและเศรษฐีไทยค่ะ แล้วก็พักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาหาทางเลือกในการลงทุนกันต่อค่ะ
นิตยสาร Forbes เปิดเผยการจัดอันดับมหาเศรษฐีที่มั่งคั่งที่สุดในโลกประจำปี 2567 ผ่านทางเว็บไซต์ โดยผู้ที่ได้อันดับหนึ่งคือเบอร์นาร์ด อาร์โน เจ้าของบริษัท LVMH จากฝรั่งเศสหรือหลุยส์วิตตอง โดยมีทรัพย์สิน 2.33 แสนล้านดอลลาร์ ขณะที่ Forbes Thailand เปิดเผยรายชื่อมหาเศรษฐีที่มั่งคั่งที่สุดในไทยประจำปี 2567 โดยนายธนินท์ เจียรวนนท์แห่งอาณาจักร CP รั้งอันดับหนึ่งมหาเศรษฐีที่มั่งคั่งที่สุดในไทย ด้วยทรัพย์สิน 1.25 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ ข้อมูลจากเอกสารของทางการรัฐแคลิฟอร์เนียฉบับใหม่เปิดเผยว่า Apple เตรียมเลิกจ้างพนักงาน 614 ตำแหน่งในรัฐแคลิฟอร์เนีย โดยตำแหน่งงานที่ถูกเลิกจ้างรวมถึงผู้จัดการร้านขายเครื่องจักร วิศวกรฮาร์ดแวร์ และวิศวกรออกแบบผลิตภัณฑ์ ซึ่งอยู่ใน 8 โรงงานในเขตซานตาคลารา โดยเอกสารระบุว่าพนักงานได้รับการชี้แจงเกี่ยวกับการเลิกจ้างอย่างเป็นทางการแล้วเมื่อวันที่ 28 มีนาคม และการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวจะมีผลในวันที่ 27 พฤษภาคม ซึ่งเอกสารดังกล่าวมีขึ้นภายในเวลาไม่กี่สัปดาห์ หลังจากที่ Apple ประกาศพับแผนสร้างรถยนต์ไฟฟ้าหรือ EV บริษัท Samsung Electronics ผู้ผลิตชิปหน่วยความจำรายใหญ่ที่สุดของโลก เปิดเผยคาดการณ์ในวันนี้ว่าจะมีผลกำไรจากการดำเนินงานเพิ่มขึ้น 931% ในไตรมาสแรก เนื่องจากราคาชิปที่ปรับตัวขึ้นอีกครั้ง บริษัทระบุว่ากำไรจากการดำเนินงานไตรมาสเดือนมกราคมถึงมีนาคม มีแนวโน้มปรับตัวขึ้นสู่ระดับ 6.6 ล้านล้านวอน หรือประมาณ 4.89 พันล้านดอลลาร์ เมื่อเทียบกับกำไรในไตรมาส 1 ปี 2566 ซึ่งอยู่ที่ 6.4 แสนล้านวอน พร้อมคาดว่ารายรับในไตรมาสแรกมีแนวโน้มจะปรับตัวขึ้น 11.4% เมื่อเทียบรายปี สู่ระดับ 71 ล้านล้านวอน
Money Today ช่วงนี้นะคะ เรามาดูทิศทางการลงทุนกันบ้างค่ะ วันนี้คัดมาให้นะคะเป็นหุ้นที่น่าสนใจ รับทั้งเรื่องของการผลิตโลกที่ฟื้นตัว รวมถึงเงินอัดฉีดรัฐบาลนะคะที่เข้าสู่ระบบด้วยค่ะ มีอะไรบ้างนั้นติดตามกันเลยค่ะ
เชิญค่ะ
ภาพของ คำแนะนำนะครับในการลงทุนนะฮะ ผมสรุปที่ผมไล่เรียงตั้งแต่ต้นรายการนะครับ ผมมองว่า
ค่ะ
ในช่วงเดือนเมษายนนะสิ่งที่เราจะเห็นชัดเจนขึ้นคือภาคการผลิตโลกฟื้นนะฮะอันนี้คือ point แรก เรื่องที่2 คือวงจรดอกเบี้ยโลกเป็นขาลง
ค่ะ
สหรัฐรวมถึงบ้านเรานะครับ อาจจะเห็นการลดดอกเบี้ยในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับ
ค่ะ
อันที่3คือ government stimulus นะครับอย่างที่เมื่อกี้ไล่เรียงไปนะครับ การกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ย น่าจะมาทั้งขานโยบายการเงินและนโยบายการคลังนะครับ อันนี้เป็น3ธีมหลัก
ค่ะ
นะครับเลยเป็นที่มาของการแนะนำหุ้นนะครับ ที่เรียกได้ว่าไปกับธีมเหล่านี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกอันนึงนะขอเสริมนิดนึงก็คือภาพของจีนที่ฟื้นด้วยนะอันนี้มันก็อยู่ในหัวข้อของภาคการผลิตโลกที่ฟื้นนะครับ หุ้นที่เราแนะนำนะครับในเดือนเมษายนนะครับเราไปกับธีมเหล่านี้นะครับตัวแรกนะครับก็คือตัวฮาน่านะครับ
ค่ะ
ฮาน่าเนี่ยนะครับ ปัจจัยหนุนนะครับก็คือภาคการผลิตที่ฟื้นนะครับ PMI ของจีนที่ฟื้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญเมื่อกี้ลืมพูดไปก็คือยอดส่งออกนะครับของเกาหลีใต้เนี่ยโดยเฉพาะหมวดพวกชิปจอแสดงผลคอมพิวเตอร์เนี่ยโตระเบิดเลยนะครับ 2 หลัก
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะครับคือเงินบาทที่กลับมาอ่อนค่าเนี่ยอย่างวันเนี้ยนะครับอ่อนค่าขึ้นมาโซน 36.8 บาทเนี่ยอ่อนค่ามากที่สุดในรอบ 5 เดือนเนี่ยก็จะเป็นปัจจัยบวกกับในส่วนของกลุ่มส่งออกอิเล็กทรอนิกส์นะครับValuation นะครับ forward PE ปี 24เนี่ยอยู่ที่ 14.5 เท่านะก็ถือว่าต่ำกว่าที่เคยเทรดในอดีตเนี่ยอยู่โซนบริเวณ 20 เท่านะผมว่ายังอยู่ในโซนน่าสนใจนะก็มีปัจจัยบวกทั้งเงินบาทอ่อนแล้วก็ภาคการผลิตโลกที่ฟื้นนะครับ target price อยู่ที่ 51.6 บาทนะครับ ตัวถัดมานะครับก็คือเป็นกลุ่มปิโตรเคมีนะครับ อันนี้ก็มาบนธีมภาคการผลิตโลกที่ฟื้นนะครับตัว IVL นะครับ เราแนะนำซื้อนะครับ target price อยู่ที่ 26.5 นะครับปัจจัยหนุนนะครับก็คือในส่วนของ outlook กำไร quarter 1นะครับที่มีโอกาสที่จะกลับมากำไร เพราะว่า stock loss ลดลงนะครับแล้วก็ในส่วนของ spread ในฝั่งของ PET เนี่ยนะครับรายสัปดาห์เนี่ยนะครับเริ่มเห็นพัฒนาการการกลับมาขยายตัวดีขึ้นนะครับปัจจัยหนุนนะครับก็คือในฝั่งของเศรษฐกิจจีนที่ฟื้นนะครับแล้วก็ในส่วนของ valuation เนี่ย forward price to book value เนี่ยนะครับปี 24เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 0.8 เท่า ถือว่ายังต่ำกว่าในอดีตนะครับ
ค่ะ
1 เท่านะครับ แล้วก็ dividend yield นะครับ ปีละประมาณ 4%ถัดมานะครับ
ค่ะ
มาบนธีมในฝั่งของดอกเบี้ยขาลงกับในฝั่งของตัวมาตรการกระตุ้นของนโยบายของภาครัฐในบ้านเรานะครับ ผมว่ากลุ่มค้าปลีกนะครับ CP Axtra นะครับ จะได้ประโยชน์นะครับ target price นะครับ 39 บาท เรายังแนะนำซื้อนะครับจุดบวกนะครับก็คือหนึ่งเลยก็คือ earning outlook นะครับกำไร quarter 1เนี่ยนะครับในส่วนของ non profit เนี่ยเราคาดโซนบริเวณ 2.7 จนถึง 2.8 พันล้านนะครับ ก็คือโต
ค่ะ
year on year นะครับ เราเห็น same store sales growth นะครับ เดือนมกราจนถึงกลางมีนาเนี่ยในฝั่งของขาธุรกิจโลตัสเนี่ยนะครับบวก 5%นะครับแมคโครบวกโซน 2-4%แล้วก็ตัว CP Axtra เนี่ยนะครับ
ค่ะ
quarter 1เนี่ยเราเริ่มเห็นต้นทุนอย่างในฝั่งของค่าไฟต่อหน่วยเนี่ยปรับลง อันนี้ก็จะบวกกับผลประกอบการ valuation นะครับ forward PE ปีเนี่ยนะฮะอยู่ที่ 30.6 เท่า เทียบกับช่วงที่เขาเคยอยู่ในรอบของ
ค่ะ
cycle การฟื้นตัวเนี่ยนะฮะเทรดโซนบริเวณ 35 เท่านะผมมองว่ายังอยู่ในโซนลงทุนนะครับแล้วก็จุดบวกนะครับก็คือตัว
ค่ะ
Digital Wallet เนี่ยแหละครับ อันนี้จะเป็น catalyst หนุนในส่วนของราคาหุ้นนะครับตัวสุดท้ายนะครับก็คือตัวกลุ่มโรงแรมนะครับ
ค่ะ
Minor นะครับหรือว่า
ค่ะ
Mint นะครับ Target Price 41.5 นะฮะผมคิดว่าภาพของภาคบริการนะครับโดยเฉพาะในฝั่งยุโรปเนี่ยนะครับจะเห็นการฟื้นตัวนะครับ เพราะว่าอย่างที่เคยไล่เรียงไปนะครับว่าช่วงกลางปีเนี่ยจะมีตั้งแต่บอลยูโรนะครับแล้วก็ถัดไปเนี่ยจะมีในส่วนของโอลิมปิกที่ฝรั่งเศสในช่วงประมาณเดือนกรกฎานะครับ อันนี้จะหนุนในฝั่งของตัวธุรกิจหรือว่าเศรษฐกิจในฝั่งยุโรปนะครับ ซึ่งมินเนี่ยเขามีสัดส่วนรายได้โรงแรมในยุโรปเนี่ยประมาณ 50%นะครับ เรื่องที่ 2 ก็คือมินเนี่ยนะครับ จะได้ประโยชน์จากภาพของดอกเบี้ยที่เป็นขาลงนะครับ ECB หรือว่าธนาคารกลางยุโรปเนี่ยนะครับเงินเฟ้อเริ่มปรับลงมาใกล้กรอบแล้วอาจจะเห็น ECB คัดดอกเบี้ยในช่วง เดือนมิถุนาซึ่งตรงนี้มิ้นเขาจะได้ประโยชน์เนื่องจากเขามีในส่วนของหนี้ที่สูงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือด้วยภาพของ valuation นะครับราคาหุ้นปัจจุบันเนี่ยอยู่ในโซนลงทุน forward PE
ค่ะ
อยู่ที่31เท่านะอันนี้ในปีนี้ เทียบกับภาพของ earning นะครับปีนี้จนถึงปีหน้าเนี่ยจะโตประมาณ 61% แล้วก็ 16% ตามลำดับ ก็เลยเป็นที่มานะครับบนธีม3ธีมนะ
ค่ะ
Rate Cut Cycle Government Stimulus แล้วก็ภาคการผลิตโลกที่ฟื้นครับ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
ตามข่าวกันต่อกับ Money Today ค่ะ มาดูโปรโมชั่นน่าสนใจรับหน้าร้อนกันบ้างนะคะ จากทางเมืองไทยประกันชีวิตเลยนะคะ
ค่ะ
ที่ขอส่งประกันสุขภาพค่ะ เป็นการเหมาจ่ายนะคะ Health จุใจ IPD บวก OPD จัดแคมเปญค่ะ Summer So Strong รับลมร้อนค่ะ โดยทางคุณสาระล่ำซำประธานเจ้าที่บริหาร บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนนะคะ หรือว่า MTL ค่ะ เปิดเผยบอกว่าเมืองไทยประกันชีวิตนะคะ เดินหน้ารุกตลาดประกันออนไลน์อย่างต่อเนื่อง พร้อมกับตอกย้ำกระแสความแรงของโครงการ Health จุใจ IPD บวก OPD ครบคุ้มสุขภาพที่เต็มอิ่ม โดดเด่นด้วยความคุ้มครองสุขภาพเหมาจ่ายแบบผู้ป่วยในหรือว่า IPD และเลือกคุ้มครองสุขภาพผู้ป่วยนอกหรือ OPD ที่คุ้มครองนะคะตั้งแต่โรคเล็ก โรคร้ายแรง โรคทั่วไป อุบัติเหตุ แอดมิดก็เหมาจ่ายตั้งแต่บาทแรก ในวงเงินเดียวสูงสุด 200,000 บาทต่อครั้ง ไม่จำกัดครั้งค่ะ นอนห้องเดียวมาตรฐานได้ทุกโรงพยาบาล และดูแลค่ารักษาแบบผู้ป่วยนอก หรือ OPD เหมาจ่ายสูงสุด 50,000 บาทต่อปี พร้อมกับดูแลยาวนะคะไปถึงอายุ 99 ปี มีให้เลือกจุใจค่ะถึง 4 แพ็คด้วยกันก็คือ S M L และ XL เบี้ยประกันภัยแพ็คเล็กนะคะ เริ่มต้นเพียงแค่เดือนละไม่ถึง 1,056 บาทเท่านั้นค่ะ พร้อมกันนี้นะคะ ส่งแคมเปญรับลมร้อน Summer So Strong สำหรับผู้ที่สนใจโครงการ Health จุใจ IPD บวก OPD โดยมอบความคุ้มให้อีกถึง 2 ต่อค่ะ ต่อที่ 1 นะคะ เมื่อเลือกซื้อแพ็ค M L หรือ XL แล้ว เลือกชำระเบี้ยประกันภัยแบบรายปี รับส่วนลดดอกเบี้ยปีแรก 10% ค่ะ เพียงแค่กรอกโค้ด JUJAI 10 หรือว่าจุใจ 10 ค่ะ แล้วก็ต่อที่ 2 นะคะ รับโปรโมชั่นผ่อน 0% นานสูงสุด 6 เดือน เมื่อชำระเบี้ยประกันภัยขั้นต่ำ 10,000 บาท ผ่านบัตรเครดิตธนาคารกสิกรไทย ธนาคารกรุงศรีอยุธยา หรือว่ารับโปรโมชั่นนะคะ ผ่อนชำระ 0% นาน 3 เดือนค่ะ ผ่านทางบัตรเครดิตธนาคารกสิกรไทย ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคาร UOB ธนาคารซิตี้แบงก์ ธนาคารไทยพาณิชย์ และธนาคารกรุงไทย เฉพาะการชำระเบี้ยประกันภัยต่อกรมธรรม์ในปีแรกเท่านั้นนะคะ และสำหรับการซื้อแบบประกันใหม่เท่านั้นค่ะ โดยสิทธิพิเศษนะคะจะเริ่มตั้งแต่ 1 มีนาคมไปถึง 30 เมษายนนี้ค่ะสำหรับคนที่สนใจนะคะ สามารถเลือกซื้อประกันสุขภาพออนไลน์ Health จุใจ IPD บวก OPD จากเมืองไทยประกันชีวิต หรือว่าศึกษารายละเอียดประกันภัยนะคะ โปรโมชั่น และสิทธิพิเศษเพิ่มเติมได้ค่ะ ผ่านทางเว็บไซต์นะคะ เว็บ mtl.co/49rb19i ได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ
ซัมเมอร์นี้มา so strong หรือว่าแข็งแกร่งไปด้วยกันนะคะ จากทางด้านของเมืองไทยประกันชีวิตละค่ะ ไปปิดท้ายกันด้วยเรื่องราวของการลงทุนกันบ้างดีกว่านะคะ เป็นทางเลือกการลงทุนที่น่าสนใจ เป็นโอกาสการลงทุนในหุ้นเติบโตคุณภาพสูงค่ะ โดยเป็นคำแนะนำมาจากทางด้านของบลจ. อีสปริงนะคะ ที่ระบุบอกว่าในมุมมองของ อีสปริง เองนั้น หุ้นในกลุ่มเทคโนโลยียังคงมีความน่าสนใจ เลยมีกองทุนแนะนำมาฝากกันค่ะโดยทางด้านของคุณยิ่งยงเจียนวุฒิรองกรรมการผู้จัดการฝ่ายจัดการลงทุนบลจ.อีสปริงประเทศไทยแนะนำธีมการลงทุนในกองทุนที่เน้นลงทุนในหุ้นเติบโตทั่วโลกที่มีคุณภาพนั่นก็คือกองทุนเปิดทหารไทย Global Quality Growth หรือ TMB GQG นะคะมีการลงทุนในรูปแบบของธีมต่างๆไม่ว่าจะเป็น AI สุขภาพการบริโภค นวัตกรรมการเงิน Supply Chain สามารถปรับเปลี่ยนปัจจัยในการคัดเลือกหุ้นให้เหมาะสมกับสภาวะการและเลือกหุ้นที่มีแนวโน้มผลประกอบการที่ดีตามทิศทางของเศรษฐกิจค่ะโดยกองทุนจะให้ความสำคัญกับหุ้นที่มีการเติบโตและราคาไม่แพงแต่ในช่วงที่เศรษฐกิจมีแนวโน้มชะลอตัวกองทุนก็จะเลือกหุ้นที่มีคุณภาพซึ่งถือว่าเป็นส่วนสำคัญในการสร้างผลการดำเนินงานนะคะที่ได้รับ Morningstar Overall Rating 5 ดาวและมี Track Record ยาวนานกว่า 10 ปีโดยมีอ้างอิงข้อมูลจาก Wellington Management ณ เดือนกุมภาพันธ์ปี 2567 กองทุนดังกล่าวนี้ค่ะเน้นลงทุนในหน่วยลงทุนของกองทุนรวมต่างประเทศเพียงกองเดียวหรือว่า Master Fund นะคะในกองทุน Wellington Global Quality Growth Fund ให้ความสนใจหรือว่า Overweight การลงทุนในประเทศสหรัฐและยุโรปเป็นหลักค่ะ เลือกบริษัทที่มีคุณภาพดีมีรายได้ทั่วโลก โดยสัดส่วนการลงทุนนะคะ 5 บริษัทแรกยกตัวอย่างกันสักหน่อยนะคะ 1 Microsoft 2 Amazon 3 Meta 4 Alphabet และ 5 Nvidia ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการลงทุนนะคะ ที่นำมาฝากกันแบบนี้ในทุกค่ำคืนค่ะ
แล้วก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนำมาฝากกันปิดท้ายสัปดาห์นี้นะคะ ส่วนจันทร์หน้าค่ะ 4 ทุ่มกลับมาพบกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ